สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปของกับผม วันนี้พามาส่งงานครับพี่น้อง สารงานเดิม ต่องานเก่าครับ ที่เฮ็ดค้างไว้ให้เพิ่นนะครับ แปดพันบาทครับมีอีกเจ้าหนึ่งครับมาต่ออีกสองพันครับพี่น้องเพิ่น ก็เป็นมือหนึ่งพอดีครับพี่น้องหน้างานตรงนี้ ให้นี่ผมเก็บงานแต่รอบก่อนแล้วนะครับแต่คลิปก่อน มาวันนี้ผมเฮ็ดให้ต่อกันครับ คำพอดีครับพี่น้อง ก็เล่าๆที่มือเครื่องเกือบสองมือหมดแล้วครับ ซ้ำได้มือละห้าพันครับผมมาก็ จอดแน่เฮ็ดแน่ครับเฮ็ดไปเรื่อย ลมหนาวก็กลับมาอีกแล้วพี่น้อง จับประดับอย่างดีครับจักสิเที่ยงบ่เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย จับประดับแล้วก็ต้องรอเมืองฝนนำครับเมืองน้ำฝนนำ นี่ครับเก็บงานเมืองแล้ว อย่างนี้ก็หาหกโมงแลงแล้วครับผม ส่วนไห้นี่ก็สิใหญ่แน่ครับแต่งหน้าไห้เก่านะพี่น้อง โอ้เฮ็ดยากหลายพี่น้องเจ้าของหน้าเพิ่น มีรถไถเองนะครับเพิ่นไถหน้าบ้านนี่มันเลิกคู่แจครับ จักหม่องไดสูงหม่องไดต่ำครับ <laughs> หน้าไถใหญ่ จับรถไปแต่ก็จับรถมาอยู่พี่น้องเลย ให้นี่เก็บงานบ่ค่อยงามมาได้นะครับเพราะว่า พอเสียดินแล้วมันอยากต่ำทั้งทางครับทางอยู่ซื่อแจหั่น ก็เลยไล่ทะแยงมุมไปแนวนี้นะครับไล่จากมองนี้ครับไป นี่ครับไล่จากมองนี้ดันยาวของผลครับ แถวนั้นก็อยากรูปจักน้อยครับก็สะใส่ขั้นแท้ก็เป็นขั้น เก่านะครับป่านขึ้นซื่อๆส่วนให้นี่ แต่ก่อนอยากนักหนามต้องผลครับคลิปก่อน ก็เก็บงานแต่มือนั้นนะครับ วันนี้ก็มาต่อให้นี่แล้วก็มาต่ออีกเจ้าหนึ่งสองพันบาทอยู่ ฝ่ายทั้งผลครับ แล้วพายางให้มึงพี่น้อง ให้นี่เก็บงานไม่ค่อยงามมาได้ครับบ่จักเฟื่องจัก ยังแน่พี่น้องจูดไฟก็เป็นตะยานนะพ่อครับ แต่ว่าก็จูดอยู่แล้วครับมันหัง จูดพ่อแล้วเนี่ยนะครับ เบิดแน่ว่าเบิดแน่ นี่เก็บงานพร้อมจัดส่งครับผม มาเก็บงานเก่าครับมื้อนี้ นี่ก็เป็นขั้น แดนนะครับขั้นแดนอายน้องเพิ่นขั้นเก่า ก็ป่านให้เพิ่นใหม่ครับเพิ่นว่าให้ป่านให้นำแล้วก็ฝ่ายทั้งหมุนก็ป่านใหม่ครับผม อยากเป็นเส้นแน่ครับพี่น้อง ฝ่าวครับ ขนาดว่าฝ่าวยังสิบ่แล้วอยู่อู้ คำล่ะ นี่ครับนี่เฮ็ดหน้าให้เก่านะครับบ่ได้แต่งเพิ่นให้ครับมันอยาก โน่นอยู่ซื่อหันนะพี่น้อง ครับ แต่ว่าอยากตำอยู่แถวกกยูคาอยู่ครับนี่ แล้วก็อัดถังอยู่ซื้อหันถังหนึ่งครับแล้วก็อยู่นี่ไฟก็ลามขึ้นมานี่ครับ ปวดหัวรถพี่น้อง เอารถไถดับไฟนะครับ ไฟลามขึ้นมามองนี้ครับจังว่าเดี๋ยวกวดดินถมใหม่ ผมขุดลงวันสางครับดันดินถมไฟ เฟืองมันนี่ผมก็เอามาต่อใหม่พี่ครับเพราะว่าเมื่อกี้มันก็มาลามอยู่นี่อีกครับแล้วก็มาลามอยู่กองนี่อีก ก็เลยดันกองนี่มาถมนี่อีก ก็จะเอาไปถิ่มไซบานนี่ เอาไปถิ่มไกลก็บ่ได้อย่ามันลามไปหมองอื่นครับ โอ้ทางนั้นยังลุกอยู่พี่น้อง นี่นะครับแต่งหน้าให้เก่าให้หนึ่งอยู่นี่สองพันครับสองให้นี่แปดพันครับ เหลือบ่พี่น้อง เหลือบ่เหลือก็เหลือเอาละครับ เวลาหาพันดีกว่าจอด ครับบ่ได้เฮ็ดเต็มมือเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอกพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยครับบ่ได้ขาดินหลายครับ แต่ว่าหน้าให้ใหญ่นะครับผม หน้ามันให้ใหญ่ครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามึงหนางานก็คือจังมันหลายจังซี่แหละครับแต่ว่าหน้าให้ใหญ่ก็เป็นหน้าให้เก่านะครับบ่แม่น เฮ็ดให้ใหม่สองให้เป็นให้หนึ่งสิบ่แม่นนะครับ นี่ก็ขั้นแดนครับขั้นแดนก็งอตามเก่าครับป่านขึ้นให้ใหญ่ จากแต่ก่อนเพียงหัวเข่าครับผม เอาพามาชมหน้างานส่งซื้อพี่น้อง ผลงานการแสดงผ่านมาผ่านก็ติชมได้ครับ ผมก็สิเอาไปพัฒนาแก้ไขใหม่ ปวดหัวน้ำฟืนน้ำไฟพี่น้องจะจะไปเทียมไสบานนี่ ข้างบนยังขวดหินหินอยู่ครับโอ้ ไห้นี่ก็จับแล้วจับอีกอยู่ครับสองเทื่อมันไห้ใหญ่หลายครับซูสีสามไหลพุ่นครับ มันก็บ่ได้ต่างกันรับกันแห้งนะพี่น้องแต่ว่ามัน เพิ่นไถแบบว่าเพิ่นไถคือรถอีแตกนี่ครับรถไถสี่สิบเพิ่น เพิ่นไถแบบรถอีแตกครับหมุนเขาคือบักหอยนี่ครับ ตัดหัวงานไปนำครับยามเพิ่นไถตัดหัวงานไปนำตัดขางไปนำ มาตอนนี้มันก็เลิกกับแจครับแจนี่แจนั่นแจนั่นก็เลิกแจนี่ก็เลิกครับ กลางก็เลิกครับบานนี่มันก็เลยกลายเป็นว่าไล่ดินทั่วไห้ครับ คันบ่ไล่ดินทั่วไห้ก็คือสิเหลียวไว้อยู่ครับผมว่า ไล่ดินเบิดไห้เลยครับไห้นั่นก็ ไห้นั่นก็อยากตำแต่ไรอยู่ครับเพิ่นว่ามันหนามทั้งหนึงเพียงนะแข้งทั้งหนึงว่ามีหนามครับ ไห้นั่นที่ไล่ดินหลายแน่แต่ว่าก็เหลียวไปแล้วแต่คลิปก่อนพุ่นนะครับ แต่ว่ามันค่ำก็เลยบ่ได้ถ่าย ตอนเก็บงานแล้วครับเลยบ่ได้ถ่ายรูปไว้ เอ้าสิเมื่อบ้านแล้วพี่น้องบ้านนี้ พามาชมหน้างานการแสดงกันซื่อนะครับ ดีบ่ดีก็ฝากที่ชมให้เด้อพี่น้องเด้อ มันเทื่อเดี๋ยวเอาไปพัฒนาใหม่นะครับตัวใดบ่ดีบ่งาม เก็บงาน ตัวใดมีคิดมีพลาด น้องเบาอยู่ผู้เดียวนะพี่น้องตอนเฮ็ดงานก็ บ่ได้ถ่ายนะครับมันไงหลายครับดินเป็นดินไข่ๆเขาแป้งนะครับผม ก็เลย บ่ถ่ายนะครับตอนเฮ็ดมันสิบ่เป็นตาเมือง โอ้ย้อนแสง อ่ะเซลฟี่รูปก่อนพี่น้องพอได้เฮ็ดรูปโปรไฟล์ครับ อาจจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเพราะมีกำลังใจคลิปต่อไปนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นหน้างานปรับหน้าไปเรื่อยครับ งานปลาทางอาจารย์ต้อมเขาก็ยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมีปัญหากันเรื่องขั้นดงขั้นแดนครับเพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยังครับเอาไว้งานหน้าคอยไปหากันใหม่ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ